กินยัง
เฮ้ยต้ม ยำหมู
<laughs>
กระดูกหมู
คาบใดนี่
คาบสองคาบเที่ยง
<laughs>
กระดูกหมูบำรุงไขข้อ
นั่น โอ้ย
ปวดข้อปวดกระดูกอย่าลืมต้มกระดูกหมู
นั่น
บำรุงน้ำหนักกว่าเดิม
บำรุง
อาหารสมุนไพรตัวนี้ เวลาเที่ยง
อย่าลืมบำรุง
เออ
หยิบยืมอย่าลืมบำรุงสิ
<laughs>
เจริญอาหาร ยามบ่าย ทางเช้าเหลือหลายอยู่
โอ๊ย เค็มไหม
มัดตะวัน
โอ้หมดแล้วติ
นี่อย่าทับของแม่ดิ
อ๋อ รอประมาณอาทิตย์หนึ่ง
เป็นไง
สินค้าขาด โอ้ ขายดีตัว
เนาะ
สินค้าขาดตลาดตอน
ดีตัวมันยังขาด
สั่งผลิตไม่ทันโอ้
เออ
อ่ะ
มันก็ดีหรือสรรพคุณของมันผู้ใดได้กินแล้วต้องอยากอีก
แมน
มันดีมันสบายเนาะ
ชัดเจนนี่คือ กินข้าวแซ่บเลยเนาะ
กินข้าวแซ่บเนี่ยตัวชัดเจน แล้วก็นอนหลับอีกครับ
โอ้ อ่ะ
ถ้าเก่านอนหลับหลับตื่นตื่น นะเจอตัวนี้นนโห
เออ เจ้าต้องลดไอ้นี่กาแฟจักหน่อยเด้อ
โอ้
ซองหนึ่งให้มันได้เช้าเย็น
โอ้
เพราะว่ามันสิแรงโพด มันสิ <coughs> มีผลต่อไตเด้ สิมีอาการทางไต
คือ การเศร้าแล้วก็เศร้าเลย
ก็บ่เซาละ เอาเจือจางลง
เนาะ
เจือจางนิดนึง
นั่นมันก็แซ่บเพราะมันอาหาร
ไว้ สมุนไพรเนาะ
เนาะ
29 ชนิด
เออ
เบาหวานความดันภูมิแพ้ไขมันไขข้ออักเสบไซนัส โรคมะเร็งโรคเกาต์โรคตับโรคปอดอักเสบ
โอ้ โลกนี้คือบ่ว่าเนาะ
ทุกอย่าง
เนาะ
ไตเนี่ยนะนี่ก็อะไร
เขาเป็นตั้งแต่นั้นเมื่อกี้
เอ๊ะ กินได้เรื่อยๆ
กินไหม
กาแฟสมุนไพร
จนกินไม่ได้ กินจนไปบ่ได้
อ้าวแซ่บแซ่บยามบ่ายนำกัน
นะ
เอ้ยเต็มไม่เลยเอา อย่าลืม
อันเนี้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับแน่เด้อ
<laughs> คือของกัน